มืดฝนมาอีกแล้ว ฝนสิตกแล้ว ตอนนี้นะมืดฝนพี่น้อง มืดจนบ่เห็นหยัง สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีอีกรอบพี่น้องจ๋า ช่วงค่ำๆ
สบายดี
4 โมงกว่าแล้ว เพราะว่ามืด หวานเย็น เอาไปให้คนงานกิน หลกกล้าได้ไฮ่หนึ่งแล้ว ไฮ่ที่สอง สรุปมื้ออื่นน่ะดำหรือหลกกล้าเดี๋ยวนี้
ดำจ้า ผู้บ่หลกกล้า
ลูกหลานเขาผูกอัน
แต่ว่าหลกกล้าสองมื้อ
เขาหลกกล้าบ่ได้นะ เขาหลกกล้า
อ๋อ เพราะว่าอันซุมเด็กน้อยผู้ชายนี่เขาอันบ่ถนัดหลกกล้า เขาเลยว่าเขาอยากดำ ก็เลยสิให้เขาไปดำมื้ออื่นนั่น อันซุมผู้หลกนี่ก็หลกเนาะ พอหลกกล้านี่มันจ้างเป็นมัด บ่ได้จ้างเป็นวันจังซี่ ก็เลยสิให้เขาไปเจ้าไปดำ ผู้ใดดำก็ดำ ผู้ใดอยากหลกก็หลก แต่ว่าสิดำอีหลีก็สิเป็นวันอาทิตย์ ของอีแห้งจะนี่กองพื้นอยู่ บรรยากาศดีพี่น้อง บ่แดดเนาะ มากินหวานเย็นมาเด้อ ซื้อหวานเย็น ป๊าด ถูกป้าฮ้องไปตาฝนสิแฮงแท้นี่
อากาศร้อนมากเลย
เอา ตะกี้เห็นมันแดด บัดนี้เพราะว่ามืดฝน
ก็มีแฮง
หวานเย็นหลอด เนี่ย มื้อนี้กะยายรวยกับทีมฮอดลาน เป็นดีโด้หลอดพี่น้อง แช่แข็ง กับทีมโลก้าบ่ได้ตลกแต่ในนี่เด้พี่น้อง อันถ้าพุ่นกะยายรุ่นแล้วก็ไปลกอยู่พุ่น พอของยายรุ่นนั้นมันเหลือก็เลยสิลกดำก่อนเนาะ พอเพิ่นก็สิได้พาวดำให้มัน เสียดายกล้า กล้าตั้งไฮ่หนึ่ง และของบ่มีเนี่ยก็สิเหลือหลายบาดนี้ เหลือเลยว่า บัดดำนาแล้วสิให้คนงานเอาเมือ เขาเจ้าน้ำท่วม ท่วมกล้าเขาเจ้า กินหวานเย็นด้วยแฮง กินไหมทาม เราย่านมันอันขาดรายได้ บ่ค่ากล้ากิน ได้จักร้อยละกล้าเฮานะ
ได้ 300
300
ให้ปีกายได้ 400
อันไฮ่เนี่ย เฉพาะไฮ่เนี่ยได้ 300 พี่น้อง เอาลงไปแช่เรียบร้อยเนาะ หลกแล้วแล้ว ไฮ่หนึ่งแล้ว เพราะว่าหลกถ่าคนงานแต่เช้าได้เกือบแล้วไฮ่
เด้อ น้ำส้มน้ำเขียวเด้อ
น้ำส้มน้ำเขียวมาอีก เอา อันนี้ก็มีทั้งอัน สิกินตัวใดบัดนี้
ตัวใดก็กิน ถ้าอยากตัวใดก็กิน
ปีที่แล้วบ่าวหมีซื้อน้ำอัดลมมานะ 60 ขวดพี่น้อง ซื้อมา 10 แพ็ค แพ็คละ 6 ขวด
เที่ยวตลอด
ปีนี้บ่หลาย ซื้อมาแค่หกแพ็คเอง พยายามงด ทุกคนห้ามกิน ซื้อมาให้แต่คนงานกินเนี่ย
คนเฮือนบ่ค่อยกินหรอกพี่น้องเอ้ย
คนเฮือนบ่ค่อยกินแล้ว เบาหวานขึ้น อันนี้ก็เกือบเป็นเบาหวาน
เบาหวาน โอ้ย
กินไหมครับ
เจ็บท้องแล้ว
มาเด้อ มาเด้อ กินน้ำเย็น อันนี้เป็นน้ำแข็งพี่น้อง แล้วก็น้ำอัดลม
น้ำอด กินเลย ไปไม่อด
เพราะว่าส่วนใหญ่อันคนงานผู้ชายน่ะ เขาบ่ค่อยถนัดเรื่องหลกกล้า เพราะว่ามันหลกมันต้องมัดพร้อมเนาะ เขาเลยบ่ค่อยอยากอันนี้ มื้ออื่นแล้วเขาสิไปดำ เขาว่า เดี๋ยวที่เหลือสิหลกกล้า แล้วสิดำอีหลี วันอาทิตย์ก็สิลงไปดำ แล้วก็สิปาตะนางแห้งหลกกล้า อาจสิหลกกับแม่น้องเมย คันกล้าหลายก็ โอ้ย ยันกล้าบ่ทัน ต้องหลกสองคนอยู่แล้ว
นี่เราสองคน
อ๋อ อันผู้หญิงสองคนน่ะ
จ้ะ
สอง แสดงแม่น้องเมยก็ได้ดำ แต่ว่าเขาเจ้าหลก เขาเจ้าก็นับไว้ของเขาเจ้าได้จักมัดจักมัด
โอ้ย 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 เช
ปีนี้ค่าจ้างมัดกล้านี่มันขึ้นหรือลงนี่
ขึ้นแล้ว
ขึ้นบ่
ขึ้นให้สิไปลง
มันค่อยว่าค่อยสิลดลงอยู่ได้แฮง เออ
แม่หัวหน้าสิลง
ลดลง แล้วบัดนี้ค่าห้องข้อยก็สิเก็บ ค่าไฟก็ต้องได้เสีย ค่าน้ำกินนี่ข้อยซื้อข้อยก็สิได้เก็บ พอดีเมือบ่ได้เหลืออีหยัง
ตายบัดนี้
ว่าไป
คือเห็นคนน้ำท่วมนะ
เว้าหยอกซื่อๆ เพราะว่าเป็นคนงานเก่าอยู่มา 3 ปีแล้ว ก็ยังว่าสิมีพิเศษให้ ปีที่แล้วนี่ก็มีพิเศษให้ได้คนละหลายร้อยพุ้นน่ะ
คนละ 600
ได้คนละ 600 พิเศษปีที่แล้ว คิดเบิ่ง หลกกล้าจักมัด เจ้าว่าจักสิได้ 600 นั่น เออ ปีนี้ก็สิมีพิเศษให้ แล้วก็มีค่ารถพร้อม แต่ว่าย่างกลับเอง อันนี้ไปรับไปส่งอยู่ในเมืองพุ้นเด้ แต่ว่าปีที่แล้วนี่ก็มาส่งฮอดบ้าน ปีนี้ก็พังเบิ่ง คันน้ำบ่ท่วมก็สิมาส่งฮอดบ้าน แล้วของข่อยแล้วสิกลับบ่ปีนี้ หรือว่าสิไปต่องานเจ้าอื่น
กลับ กลับ
กลับ ดำนาเขาบ่ได้เฮิงนั่น บ่ได้เกิน บ่ได้ฮอดอาทิตย์เด้อนี่
ฮอดก็กลับ
เนาะ เพราะว่าคนหลายพี่น้อง เพราะว่ายายรุ่นแล้วก็มาซอย ยายรุ่นสาวันพุ้นแล้วมาลกกล้าอยู่ฝั่งนั้น อุ้ย ลมมาแล้วเด้อ มืดฝนแฮงๆ พี่น้อง เบิ่งได้ครับพุ้นน่ะ หันไปเบิ่งมืด
ข้อยละขี้ง้อ ฝนตกเมื่อวาน ข้อยขี้ง้อว่าแปะละไอ้แฮงบ่ได้คักๆ ข้ามเพื่อน ข้อยมา
เบิ่งได้มืดฝนน่ะ มืดฝนบ่ได้เห็นแสงแดดเด้อพี่น้อง แต่ว่ากล้ามันบ่ได้สั่นเด้อพี่น้อง ผู้ดีลก เพราะว่ามันครบรอบ 25 หรือ 26 มื้อนี่แหละ พอดีเนาะ กล้ามันงาม กล้ามันยาว ปีนี้เสื้อผ้าก็มีสีสัน คือบ่เอามาแจกคนงานแน่ หือ สีชมพู สีแดง สีเหลืองพี่น้อง
เบิ่งก่อน คันไผบ่โตนเมื่อจะแจก อยากแจกเสื้อแล้ว
หรือบัดแจกเสื้ออันดำนาแล้วบ่จังแจกเหรอ อุ้ย ฝนปล่อยๆ ลงมาแล้วแม่นบ่ ถ้าพุ้นน่ะลงแล้วฝนนั่น มืดแล้ว ป๊าด เสียงฟ้าฮ้อง น้ำท่วมกะแท้ ลมเย็นๆ พี่น้องจ๋า ปีที่แล้วนี่ยังบ่ทันได้ดำนาเด้ เบิ่งในมักสีดาพี่น้อง เป็นหมากแล้ว อุ้ย อากาศดี ลมเย็นๆ สิไถดำเลยบ่นี่นะ อันนี้แล้วแล้วก็สิไถดำเลยพี่น้อง เนาะ แล้วไฮ่ใดดำไฮ่นั่น อยู่พี้ก็ตกกล้าสองไฮ่สามไฮ่นั่น เขาเจ้าลกไว้ ลกไว้แล้วเขาเจ้ามามัดนำหลังเนาะ แต่บ่มีหญ้าเด้ ถอนกล้าท่านผู้ชม ถอนกล้า
คือมาคอยเต็มอยู่
ลงเป็นแถวเป็น อ้อย ยายรวย
ปาดก่อนพวกใหญ่
เตะขี้ตมเลยตอนอยู่
เตะขี้ตมอัดข่อย สิหันหลังใส่ผู้ใดก็เบิ่งแน่
ไม่มีแต่หอยนี่นะ กองพื้นนี่นะ
โอ้ย มาคอยเนี่ยหน่วยหนึ่งพี่นะ นี่นี่ โอ้ย เอาไปต้มให้คนงานกินมื้อแลง
นี่นะ นี่หอยนะ
แฮงเด็ดเลยหอย เบิ่งแน่พี่น้องจ้า หอยน่ะ อยู่ในตะกร้าเนี่ย
ก็เห็นยังบ่ได้เก็บ
หอยนาเนาะ
เด้มันจุบอยู่ในนี่เห็นว่า
อ่ะ ปล่อยมันไปรถ ปล่อย ปล่อย
ผู้หน่วยหนึ่ง
ปล่อยมันไปไว้ โอ้ย หลายเด้ แถวนาลุงเลิศน่ะก็หลาย แต่เขาก็ลกกาเก่งนะพี่น้อง เหมา เพราะว่าลกหลายได้หลายเนาะ บ่คือดำนา ดำนาดำซ้าดำไวก็ได้ส่ำเก่า ลกกาลกหลายก็ได้หลาย ลกไวก็ได้หลาย
แม่งว่าปีนี้
ปีนี้อันเงินค่าลกกาเพิ่มขึ้นอีก เขาเจ้าว่า บ่ได้ฮอดอันเขาจ้าง เพราะว่ามัน 5,000 น่ะมัน 3,000 เนาะ อัน 5 บาทอะ 3,000 อันเนี้ยได้ 4,000
เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่
5 บาทครึ่ง
ปีแล้วนี่จ้างมาเท่าไหร่ ปีแล้วนี่มาเท่าไหร่
โอ้ย จะได้ก็ได้พิเศษอยู่แล้ว
ลงอีกแล้ว
2 มัด 1,000 กีบบ่ปีแล้ว เออ
ฝนก็สิมาเพราะฝน ทางพุ้นน่ะตกแล้วทางเหนือนั่น ก้ายายรุ่นนี่ก็เหลือเป็นตา ก็เลยอัน บ่าวหมีก็เลยว่าลกเอา ลกดำเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิได้ดำ ดำไฮ่มัน และคันมันเหลือก็เหลือของบ่าวหมี ยังลกง่ายอยู่บ่ยายรุ่น อันนี้ก้าลกนำหลังยังบ่ทันฮอด 20 มื้อเด้นี่ กินอยู่บ่หวานเย็นนี่
กินจ้า โอ้ย หวานเย็นมาโลด กินแต่ว่าลกกะเมื่อย
ดีแต่บ่ฮ้อนบ่แดด
เบิดก็ซื้อมาแช่อีกได้เฮ้ย เอ้ย
บ่ อันนี้ข้อยซื้อมานี่สองถุง
จะเฮ็ดแต่เฮิงบ่ได้เฮ็ดเองนะ
อันนี้ดีโดดอหลอด ปีนี้มาในธีมสีเหลือง แต่ไม่ใช่การเมืองนะจ๊ะ มันเป็นธีมสีสันเนาะ
หลกง่ายพี่น้อง กล้าจะดูกล้าใหม่นี่ กล้าพันธุ์ใหม่
ฮากมันยาว มันสั้น ฮากสั้นๆ นะหลกง่าย
ฮากเขามันพอด
มันคนละพันธุ์เฮ้ย
เออ หรือว่าพันธุ์ มันก็เป็นนำพันธุ์เด้พี่น้อง บางพันธุ์นั่นหยาบก็หยาบ หลกยากเนาะ คือข้าวอันอีเตี้ยขาวน่ะหลกยาก
ปีหน้าสิเอาแต่พันธุ์นี่แหละ
พันธุ์นี่เพิ่นว่าหลกง่าย อันนี้เป็นพันธุ์ใหม่
พันธุ์เพิ่นน่ะกินโลด
สั่งมาใหม่ สั่งมาจากเวียงจันทน์พุ้นนะ ปีนี้ก็เลยตกกล้าช้า เพราะว่าสั่งพันธุ์ข้าวมาใหม่ อันนี้ก็หลกให้บ่าวหมีคือกันเนาะ
แม่นเจ้า
ก็สิดำต่อของยายรุ่นไป
นี่ไง
อุปุอิปิ
คือคนมัดเลยใช่ไหม
ทางนั้นมืดมาใกล้มาใกล้มาแล้วเห็นบ่ แต่ว่าทางเหนือน่ะตกแล้ว ลมเย็นๆ เนี่ย เมื่อวานนี่ก็ฝนตกช่วงบ่าย 3 โมงพี่น้อง แฮงแฮง นี่ อันผู้สบายสบายปานหมา นั่งกินนอนกิน บักกาแฟ มาดูสองผัวเมีย ยายลีกับลุงไข่ เห็นหมู่ดำแล้วก็อยากดำนำหมู่ กล้ายังบ่ทันฮอด 20 มื้อซ้ำ
10 ค่ำมื้อนี้เนี่ยฮอด 20 มื้อ
ครบ 20 พอดีบ่
เออ คัน 10 ค่ำน่ะ 20 มื้อพอดี ของตะรุ่นน่ะบ่ทันฮอดอีหลี
กล้าเพิ่นหั้นก็ครบ 20 มื้อพี่น้อง ปกติน่ะกล้ามัน 24 25 มื้อพุ้นจั่งพอดำ ยาวบ่ยาวก็ดำ เพิ่นว่าหมู่พาดำ เดี๋ยวหมู่สิแล้วก่อน อิหยังพากันสูบน้ำใส่ตินี่นะ คันบ่ดำก็จักสิเฮ็ดแนวใด เพราะว่านาเพิ่นน่ะมันเริ่มน้ำแห้งแล้วเนาะ นี่แถวนี้นี่แห้งแล้วนี่ โอ้ เดี๋ยวมันสิแห้งก่อนคันฝนบ่ตก แต่ว่าแถวลุ่มน่ะน้ำไหล แถวนี้น้ำแห้ง เพิ่นเลยก็ฟ้าวดำ
ให้นั่นให้นั่นลงไปหา แล้วก็ลงไปให้พวกคุณแล้วก็ไปดู
ตะกร้าเพิ่นก็เลยสูบน้ำใส่
โอ้ย พอดีเป็นขี้ตมให้เช้านี่ลกเนี่ย
บ่มีน้ำก็บ่มีน้ำเตะเนาะ เป็นขี้ตม สองเฒ่าลกกล้าแต่เช้าหั้นก็ได้ส่ำนี้ติ
โอ้ย เช้าเนี่ยลงไปหาอันอัดความมันต่ำแถวนั้น
กล้าเพิ่นนี่พี่น้อง
อย่าลีลกผู้เดียว
กล้า 20 มื้อเด้นี่
เอาก็มาลกนำเพิ่น วางบ่ายนี่ละ ลกเช้านำน้อยนี่
ลกง่ายบ่ยายลี
เออ ง่ายอยู่ กล้าอันข้าวอันนั้นเด้ ข้าวแดง
บ่ อีกอย่างกล้ามันน้อยเนาะ ฮากบ่ยาวจังซี้ มันลกง่ายอยู่เพิ่นว่า
งอกขาวๆ อยู่นั่น
ไม่ใช่ขาวๆ นะ ขาวๆ นะมันหลกยากเลย หยาบหยาบ
ฮากหลาย
เขาเจ้าจนยาใส่ แท้จริงนะข้าวมันเป็นข้าวหอม ข้าวขาวนะหอม แต่ว่าหลกกล้านะยาก ฮากมันยาวมันหลาย ผู้ใดใส่ก็ยอม
ของอีแหล่นะ
จ้างคนหลกกล้าจนบ่มีคนหลก
อีแหล่จนบ่ได้ดำมื้อนี้นะ
กล้าขาวๆ กันบ่
ขาวแล้ว อันนี้น่ะ
มื้อนี้เจ๊แหล่บ่ได้ดำนาเด้อพี่น้อง พากันหลกกล้า กล้าหลกยาก ก็เลยอันบ่ได้กล้า ก็เลยบ่ได้ดำซ้ำ
มันขาดนั่นเด้ มันรวบ รวบมันขึ้นฟ้า
กล้าเพิ่นกล้าน้อยพร้อม กล้าใหญ่เพิ่นน่ะเบิดแล้ว
ฮะ อะลิอะโล ข่อยว่า โว้ย
ป๊าด เสียงฟ้าฮ้อง น้ำสิบ่ท่วมช่วงดำนาบ่ยายลี ทางพุ้นน่ะมันตกเลยพุ้น ทางหลังนี่มืดมา มืดมาพี่น้อง
มันก็มาแต่บ้านเจ้าพุ้นละหั่น
อย่าเว้าหลาย เมื่อวานบ่ได้มีฝนจักเม็ด
ทางนี้ฝนแฮง
เขาพากันสูบน้ำนี่ทางพุ้นน่ะ
ทางนี้ฝนแฮงเหรอ
อ้า เขามันเหิงนะวานนี่นะ
มันยังบ่เหิง
บ่เหิง ว้าว ได้ก็บ่มี
กล้าเพิ่นมื้อนี้พี่น้อง
มันก็สม 20 มื้อหั่นแหล้วกะ
เนาะ กล้า 20 มื้อมันก็เลยอยากสั่นแน่ เนี่ย
อายุมันกะเดือน 8 ออกใหม่ 4 ค่ำ
แต่ว่าแถวนี้นะพอดีดำน้ำนาเพิ่นนี่ มันสิแห้งปลา ปีนี้ลุงเลินครองแชมป์ แล้วก่อนหมู่ ปีที่แล้วเพิ่นก็แล้วก่อนหมู่ ได้ครองแชมป์ 2 ปีซ้อน ยายรุ่นอันดับ 2 ป๊าด ฟ้าฮ้อง ฮอดขวบเก่า เจ้าได้อันดับสุดท้าย
เพราะว่าข้อยดำนำเขาเนี่ยก็ฮอดไฮ่กกคูน ยังอีกไฮ่หนึ่งของไฮ่กกคูน
พอคนงานข่อยมาพร้อม มันสิครบซุมื้อเด้ บ่คือจ้างแถวบ้าน จ้างแถวบ้านก็มื้อเขาเจ้ามาก็มา มื้อบ่มาแล้วก็บ่มา
คันเจ้าอัน เจ้าเขาใกล้สิแล้วก็ขอแบ่งนำได้บ่ ขอแบ่ง
บ่ยาก
จักคนสองคน คันเจ้าใกล้สิแล้ว
คันแล้วนะ
คันแล้วก็รอโอกาสหมู่พุ้นแล้ว
เบิ่งได้พี่น้อง ฟ้าน่ะมืดมาไกลๆ หึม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 มาแล้ว พุ้น ถ้าพุ้นตกแล้ว ถ้าพุ้นน่ะมืดมา
ตามนัดมันน่ะวันที่ 20 เด้ ตามมันเข้าน่ะ
มันมาก่อนติ เมื่อวานนี่ก็ตกแฮงมาให้แฮง
20 หาวันที่ 24 พุ้นน่ะ ฮอด แต่แห่ง 30 เปอร์เซ็นต์เท่านั้น มันบ่ได้ว่า 60 70 เด้
เมนูของหวาน
ขอบคุณครับ เมนูของหวาน
มื้ออื่นเลยพากันดำแม่นบ่
บ่แล้ว มื้ออื่นก็หลกอีก
เอามื้ออื่นก็หลกอีกบ่
หลก ให้มันเป็นกล้าเก่ามันจะแข็งแกร่ง ถ้ามันเป็นกล้าเก่า
สรุปแล้วเพิ่นก็สิหลกสองมื้อ ซุข้อยนั่นว่าสิหลกสองมื้อ แต่ว่าอันซุมมันเด็กน้อยผู้ชายน่ะเขาผัดบ่อยากหลกกล้า
เออ
มื้ออื่นก็สิให้เขาดำเท่าเขาแหละ ซุมข้อยก็หลก
นั่นแหละ
เออ หลกนำดำนำหั่นเด้
เขาบ่ถนัดหลกกล้า
เพราะว่ามันมัดนำแล้วเขาบ่ค่อยอันนี้
ดูมาแต่พุ่นน่ะบ่ ผู้ชายน่ะบ่
สี่คนผู้ใด
เขาบ่ถนัด
จักคนผู้ชายมานำ
สี่ ผู้หญิงสอง
เออ หก ไปบ่เตี้ยจักคน
ห้า ทั้งเบิดน่ะมา 11
11 เนาะ
ทั้งนี้นะหก พี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี